สวัสดีครับอยู่กับช่างเขียวสายแตก เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์พจน์ก่อน ดูมันยิ้มยิ้มนี่ไหนซอไปเอาซอมา
ถ้ายิ้มอย่างนี้ต้องถามเท่าแก่ครับ
เยอะ
ไอ้กลับมาพูดไอ้โจ้เนี่ยโจ้จับคะแนนมา
นี่ในห้าง เอ้พี่มันมืดหรือมันอะไรทำไมดำเลยตัว
นะนะน้ำจิ้ว
นี่ครับ
นี่ดมไหน
ปลาโทน นี่เดี๋ยวมาดู
ได้ต่อทิศทิศลาเนี่ยสัว
เราจะมาเปลี่ยน เราจะมาเปลี่ยนยางก่อน
เอาลาสัวแล้ว
อาจารย์พจน์ อาจารย์พจน์ไปเอาซอมา ซออยู่ไหน ซออยู่ไหน เออวันนี้เราจะสีซอเดี๋ยวอาจารย์พจน์เดินมาดูอาจารย์พจน์สีซอก่อน
ทางตรงแล้วให้
นี่ครับ ดูบ้างคนทำงานอ่ะดูบ้าง
เออดูบ้างอย่าอย่าอย่ามองแต่เวลากินเหล้า
เออ นี่คนทำงานดูบ้าง นี่ครับ เขาจะทำแต่เวลาคนเยอะๆนี่ดิ
เออแสดง
เวลาเขาอยู่คนเดียวนะ
ก็รอช่างเขียวมา ถ้าช่างเขียวไม่ถ่ายผมก็ไม่ทำหรอกผมก็นอน
<laughs> นี่ครับ ผมกำลังจับโทรศัพท์ปุ๊บวิ่งหาจอบเลยไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้โน
เก่ง
เออ
คนทำงาน
ไม่ผมก็งงเลยทำไมเขาวิ่งหาจอบ
เออเออถ่ายได้นู่นไปเลยนู่น เออ
ไหน
เห็นปะ
อ๋อ
ผมก็รอดูแต่ช่างเขียวถือโทรศัพท์เองน่ะ
นี่ครับ
นี่แต่ช่างเขียวถือโทรศัพท์ปั๊บเลยจับจบ
บรรยา <laughs> บรรยากาศกลางทุ่งนาครับนี่เอาโทนไปไหน
ซื้อเบียร์เนาะว่าช่างเขียวให้เงินใช่ป่ะ
อ๋อ ยังเลย
เย้
นี่ครับ
บอกว่าช่างเขียวให้เงินก็ซื้อเบียร์เนาะ
ก็อยู่ข้างถนนสองสี่ นี่ นี่ครับช็อตเด็ดของของทีมงานก็คนนี้แหละครับนี่
ตอนนี้ใจแป๋วเขาโดนด่า
เยอะไม่ได้หรอก
โดนตั้งแกด่าครับ
ไม่ได้เขาไม่รู้ เรื่องนี้ไม่ขึ้นหรอพี่
ฮะ
นี่วันนี้ไปขุดเอาดินเขามาครับล้ำเขต ต้อง <laughs> ไปรายงานตัว
ที่สพ
เรื่องนี้ต้องฟ้องเจ้าอาวาสครับ
<laughs>
กักตัวสิบสี่วัน
กักตัวสี่วัน
เนี่ยถ่ายคนทำงานเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ได้งานนะตอนเย็น
ดูบ้างคนทำงานน่ะดูเท่าแก่ยืนคุมอ่ะอ่า
รู้ไม่ทำเนาะ ช่างเขียวผมให้คุณมาปะยางนะช่างเขียว
หืม ผมก็อยากถ่ายพี่ไงผมถ่ายหน่อยวะ โอ
คุณมาถึงคุณมัวแต่ไปทำอะไรเนี่ยมันจะมืดนะนี่ผมรีบ
้ ดูเท่าแก่ด่าแล้วครับมัวแต่ถ่ายคลิปไม่ยอมไม่ยอมเปลี่ยนยางครับนี่ยางอยู่บนรถอยู่เลยนี่
ยางก็เอามาไม่เต็มรถ
นี่ครับ เปลี่ยนยางให้อาจารย์โป๊ตซะหน่อย อยู่ไหนอาจารย์โป๊ตนี่
รวมผมไม่จ่ายตังค์ก็จ่ายตังค์ก่อนก็ได้เอ้า
โอ้เท่าแก่กลัวไม่จ่ายตังค์ครับโอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
กลัวไม่จ่ายตังค์
เปลี่ยนให้มันเสร็จก่อนนะ เออ
จ่ายก่อนก็ได้นะจ่ายก่อนก็ได้นะจ่ายก่อนก็ได้นะ
อู้ อู้ดูครับดูหน่อย วันนี้ตังค์เยอะนะเท่าแกนี่แน่นอนเมื่อเช้ากระเป๋าอย่างบวมมามาตกเย็นมาไปไหนหมดตัว ฮะเมื่อเช้านี่กระเป๋าอย่างบวมนะ
แถว
เออไหนห่าง
ให้กงให้กิ๊กบ้าง
แน่นอนแน่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี่เขาก็จะสีสีซอให้พดฟังไง พี่สีสีไหม สีซอไหม
เออเป็นอยู่สีซอให้ควายฟัง
<laughs> เต็มวันนั้นต้องใส่เต็มอ่ะวันนั้นอ่ะ แน่นอนจริง ทุกทีที่มีช็อตเด็ดก็โทรหาผมบ้างก็ได้ผมจะมา
นี่รถเรียนใหม่ไปเกรดยางออกงานทุกอะไรก็ได้
อย่า
ดูเดี๋ยวต้องดูอาจารย์พจน์ขับรถเรียนนะ
เนี่ยอาจารย์พจน์เป็นทุกอย่างนะนี่ เกดเอออาจารย์พจน์ศิษย์ใครนะศิษย์ใครเออศิษย์อาจารย์ทิศนี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์คนนี้ครับเนี่ยอาจารย์นี่นี่นี่นั่นลูกศิษย์ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนยางก่อนเดี๋ยวเขาจะเขารีบจ่ายตังค์อ่ะ ผมว่าตังค์เปลี่ยนยางคงไม่เหลือหรอกอีกสักพักอ่ะปลิว อ่าเดี๋ยวครับขออนุญาตเปลี่ยนยาง สักสี่เส้น มึงมาแต่ใส่
มาแต่ไตเบส
ฮะ
ไตเบส
มึงหากินมานี่นะ
โอ้
แล้วเมียมึงคือเบา
เราไปเอา
เนี่ยครับอาจารย์โป๊ต มาจากไหนวะนี่
ยกยาง
เออ ตอนนี้ก็เปลี่ยนยางเสร็จแล้วครับ มืดพอดี นี่เป็นยางหน้าครับย้ายมาจากยางหน้า ย้ายจากล้อหน้ามาใส่หลังนี่ยางใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่สี่เส้นครับ คันนี้เสียว่าจะขายครับ แต่ไม่รู้ขายเท่าไหร่ นี่ครับสมิธ ยางใหม่ใส่หน้าครับ เปลี่ยนยางสี่เส้นสลับครับมืดพอดี
การเคี่ยวเหรอเบื่อ
นี่ครับจานพด มีนัดอีกแล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงาน นี่ จานพดยางอะไรครับ
ย่างปลาครับพี่
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นปลาใช่ไหมครับ
ครับปลาครับ ถ้าพี่มองเห็นเป็นมังกรก็แล้วแต่พี่ครับหรือว่าเป็นไดโนเสาร์
นี่ นี่ปลาปลานิลคู่ครับเป็นอะไรครับ
ครับ
ถ้าปลานิลเดียวจะมีตัวเดียวครับ
ถ้าเป็นปลาดินเดียวนี่คือว่าคนอกหักครับ ผมอยากเป็นคู่ว่าผมมีความรักช่วงนี้
นี่ นี่ครับอาจารย์พจน์ ตอนนี้กำลังนั่งดื่มน้ำชา อีกสักพักน้ำชาออกฤทธิ์ครับเดี๋ยวจะดูอีกรูปแบบหนึ่ง ครับอาจารย์พจน์ เย้
อย่าถ่ายใกล้ครับคนหล่อมัน มันดังไปไกลเกิน มาถ่ายเท่าแก่ดีกว่าครับเท่าแก่ก็น้อยคนที่ถ่ายอยู่นะ
เท่าแก่เหมือนอกหักเลยครับ
ครับไม่พูดไม่จานะครับถ่ายแค่กับพอดเยอะเกิน
<laughs> ก็บรรยากาศหลังเลิกงานครับ นี่ ย่างปลา นี่ก็บ้านบอก
ครับอย่าบ้านนะพี่
จานพด เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่นั่ง